ผมมีไพ่สีแดงอยู่สำรับหนึ่งนะครับ Bicycle 52 ใบ โอเค ผมจะใช้ไพ่สำรับนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้เพื่อจะใช้ในการแสดง แต่ก่อนอื่นที่จะแสดงนะครับ ผมจะใช้ไพ่สีน้ำเงิน นะครับ ไพ่สีน้ำเงินสำรับนี้นะครับ ผมจะสุ่มเลือกออกมา1ใบนะครับ เลข1ใบ ผมยังไม่ให้ดูนะครับ สมมติผมเลือกใบนี้แล้วกันนะครับ ผมจะวางคว่ำไว้ที่ตลอดทุกคนจะมองเห็นอยู่นะครับ ที่เหลือผมไม่ใช้ผมจะเก็บไว้นะครับ คราวนี้มาเล่นกับไพ่สำรับสีแดง ให้คุณเลือกไพ่1ใบโดยการตัดไพ่และยกขึ้นมาแบบนี้นะครับจำนะครับ ตรงไหนก็ได้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ตามที่คุณชอบนะครับ แล้วก็จำไว้ให้กล้องดูด้วยนะครับ เลือกให้กล้องดูนะครับจำเสร็จแล้ววางไว้ที่เดิมครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค ผมไม่มีทางเห็นไม่มีทางรู้เลยนะครับ มีแต่ผู้ชมนะครับ กับคุณเท่านั้นที่เห็น คราวนี้ คุณเห็นว่า ผมจะสลับไพ่อีกทีนะฮะตัดสลับไพ่เพราะว่าตอนนี้เพื่อจะได้คละว่า ตำแหน่งไพ่ที่คุณเลือกอ่ะมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ นะครับ คราวนี้ผมตัดสลับแล้ว ผมไม่รู้ด้วยว่าคุณจะเลือกเลขอะไรต่อไปนี้ไพ่52ใบระหว่าง1ถึง52คุณบอกมาตำแหน่งตรงไหนก็ได้ครับ
9ค่ะ
9นะชัดเจนเลยครับเลข9เป็นเลขดีด้วยผมนับลงไป9ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 8ให้ดูก่อน9คือใบนี้นะครับ10นี่ไม่ใช่โอเค ใบที่9ใบนี้ คุณเลือกเบอร์อะไรครับตะกี้ครับ
คิงดอกจิกค่ะ
คิงดอกจิกนี่คือไพ่ของคุณครับ คิงดอกจิกและไพ่สีน้ำเงินที่ผมเลือกไว้นะครับ คิงดอกจิก เขาเรียกว่าเลือกไพ่ใจตรงกันนะครับ any card at any number นะฮะมันตรงกันเลยนะฮะแล้วผมจะให้ดูนะ ไพ่ทั้งหมดในสำรับนะครับ ไม่มีคิงดอกจิกนะครับแม้แต่ตัวเดียวครับไม่มีใบไหนที่ซ้ำกันเลยนะครับ ตรวจสอบดูได้เลยนะครับทุกใบไม่มีคิงดอกจิกนะครับมีเพียงใบเดียวครับ ก็คือไพ่ที่คุณเลือกครับ ตรงกันครับ